ตอนนี้เวลาสี่ทุ่มสี่สิบห้านะครับกำลังแผนจะเดินทางไปที่เบอร์ลินนะครับนี่ครับ คนง่วงคน
กำลังง่วง
<laughs> กำลังง่วงนะครับเอ่อ เป้าหมายเราก็คือจะต้องไปเอ่อเครื่องบินออกประมาณตีสองครึ่งนะครับตีสองสามสิบนาทีเรามาถึงประมาณสี่ชั่วโมงนะครับแล้วก็ gate ประตูก็ เจ้าหน้าที่ก็ให้สามารถเช็คอินได้นะครับก็รอเข้าคิวค่อนข้างยาวเลยนะครับดูประชา สายการบินกาตาร์แอร์นะครับ เราเขาเปิดเขามีแอปนะครับอันนี้คือแอปของสายการบินกาตาร์เราสามารถที่จะ ทำออนไลน์เช็คอินมาก่อนล่วงหน้าได้สองวันนะครับสี่สิบแปดชั่วโมง ซึ่งเราก็สามารถ ทำการจองที่นั่ง ล่วงหน้าไปแล้วนะครับสามารถเช็คกระเป๋าได้ยี่สิบห้ากิโลแม่ ยี่สิบห้ากิโลแต่เขาไม่ได้บอกคูณสองนะน่าจะได้ใบเดียวแล้ว
อืม เออ
เอ่อมีเวลาเนี่ยควรจะจองล่วงหน้านะครับเพราะว่า มันสามารถเลือกที่นั่งที่ดีเหมาะสมกับเราได้นะครับแบงคอกโดฮาจะออกตีสองครึ่ง ไปถึงตีสี่ ห้าสิบหกนาที นี่ครับเขาบอกว่า มันจะถึงเร็วกว่ากำหนดนิดหน่อยครับ กำหนดมันตีห้าครึ่ง
อืม
นี่มันเร็วขึ้น
อ๋อ
เขาบอกว่ากัปตันจะเหยียบ เหยียบเหยียบร้อยยี่
อากาศดีมั้ง
เหยียบร้อยยี่ให้ถึงตีห้าที่โดฮาไปเบอร์ลินก็ออกแปดโมงห้าห้าตรงเวลาอยู่ ถึงเบอร์ลินบ่ายโมงห้าห้านะครับ วันเดียวกันนะครับบ่ายโมงห้าสิบห้าเราก็สามารถที่จะเข้าเอ่อเบอร์ลินแล้วก็นั่งรถไฟต่อไปที่ โรงแรมของเรานะครับ เราไม่สามารถทำเช็คอินที่ self-service ได้นะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าเรา เอ่อต้องมีการตรวจเอกสารเข้าใจว่าต้องตรวจวีซ่านะครับว่า นักเดินทางคนที่เดินทางเนี่ยมีวีซ่าครบถ้วนถูกต้องไหมยังหมดอายุหรือยังถ้าหมดอายุก็อาจจะถูกปฏิเสธการเข้า ไฟล์นี้ได้นะครับ สำหรับคนที่เดินทางโดยกาตาร์แอร์นะครับก็แนะนำว่าให้ควรจะสมัคร member นะครับ Membership Number ของ Qatar Air ซึ่งเราจะสามารถสะสม mileage แล้วก็เอา mileage เนี่ยมาเป็นส่วนลดของ flight ถัดๆไปได้นะครับเขาก็จะ ใบที่หนึ่ง สิบเจ็ดจุดสาม ใบที่สอง สิบสามจุดเจ็ด เจ็ดจุดสาม กับ สิบสามจุดเจ็ด นะครับ แสดงว่ายังโหลดได้อีกเพื่อที่จะไป แลกเงินนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่แลกเงิน ตอนนี้เราอยู่ชั้น จี นะครับ แล้วเราก็ดูป้ายรถไฟฟ้าเข้าเมืองนะครับ ส้มกับสีเขียวนะครับ เนี่ยตรงนี้เป็น Airport Rail Link นะครับ แต่เราเช่า Pocket Wi-Fi ได้นะครับ เท่ากันนะครับ สามหกจุดหกห้า พันยูโรก็ เอ๊ะ ไม่ใช่ พันยูโรเยอะไป ร้อยยูโรพอ
อืม
ร้อยยูโรพอแล้วเพราะเรามีบัตร
พัน บัตรเครดิตไม่ใช่บัตร สั่งให้เลย
อะไรนะ ทีม
Chicken and Mushroom Pie ค่ะ
Chicken and Mushroom Pie นะครับ เดี๋ยวให้
โอ้ควันออกเลย
ส สัสิชิมดู
นี่ เห็นควันเลยนี่ เห็นไหม
เออ ไม่ต้องทำเป็นรูปพายก็ได้อย่างนั้นอ่ะ
อืม
เป็นไง
อืม ร้อน
ร้อน <laughs> เออ
You let me be your girl. I can wait for the day. Yeah. I wake up next to you. Oh, then they dreaming about it. Come on, just take my hand.
เอส หนึ่งหนึ่งเจ็ด เอ เป็น Terminal S เราจะเป็นผู้โชคดีได้นั่งรถ tram
ค่ะ
รถไฟไป station เอ่อ Terminal S
ซึ่งเขาบอกว่าต้องต้องเผื่อเวลาไปใช่ไหมคะ
ใช่ปะ
I know together. If you let me be your girl, we'll take over the world. Together we'll go high, we'll make the most of life. If you let me be your girl. I know you've been hurt before, but I promise I am honest. I care about you, you.
ด้านนี้เป็นที่ใส่ของด้านบนนะคะ ของเราที่นั่ง สี่สิบสอง นะคะ ของที่เขามีให้นะคะที่นั่งนะคะ แล้วก็จะมีหูฟังนะคะ มีหมอนและมีผ้าห่ม วันนี้ที่นั่งที่เราได้นะคะ ก็คือ เป็นเลกรูมนั่งด้านหน้าเลยนะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะว่าอันนี้คืออะไร แกะมาดูนิดนึง จะมันจะมีแปรงสีฟันนะคะ มี ที่อุดหูนะคะ เสร็จแล้วมันก็จะมีถุงเท้า
ไม่ใช่ ปิดตา
เอาไม่ใช่ ใช่ ถุงเท้านี่ไง
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้
นี่ถุงเท้าแล้วก็ที่ปิดตานะคะ ก็จะเป็น
อันนี้มีห้อยดวงดาว
จะเป็นใช่ อันนี้มันจะเป็นที่ปิดตานี่อย่างนี้ อ่าโอเคนะ
โอเค
วันนี้นะคะของเรานะคะ เราได้อัปเกรดนะคะ จาก Eco ธรรมดามาเป็น Eco ที่มี legroom คือมี space ด้านหน้านะคะ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้ค่ะ ก็คือด้านหน้าของเราเนี่ย จะไม่มีเบาะนะคะ ก็คือเราจะนั่งเป็นคนแรกเลยนะคะ แล้วก็ทีนี้ก็เลยว่าได้ยืดได้ยืดขายาวเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสำรวจอันอื่นๆอีกว่ามันใช้ยังไงนะคะ ไอเบาะหน้าเนี่ย คุณตีใหญ่คุณดูซิว่านี่ก็เปิดมานะคะ ตรงนี้คืออะไรคะคุณ
ล้วงเข้าไปดิ ล้วงเข้าไป
อ่า โอเค นี่ มันก็คือถาดอาหารนะคะ ใครที่นั่งด้านหน้านะคะ ถาดอาหาร
จะไม่เหมือนเขา
อ่า จะไม่เหมือนเขา ธรรมดามันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าอันนี้มันจะอยู่ข้างใน อ่า โอเค พับเก็บได้ โอเค พับเก็บ พับเก็บ โอเค เก็บ แล้วปุ่มตรงนี้นะคะ ก็เป็นปุ่มปรับปกติเนาะ เป็นปุ่มปรับ
ครับ
ปรับนอนหลังเอนหลังได้
หลังเอง
อันนี้ก็เอาไว้เสียบ เสียบหูฟังที่เราได้มานี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดไฟ ปุ่มเรียกห้ามรบกวน แล้วก็ปุ่มเรียก อ่ะ ปุ่มเรียก
เจ้าหน้าที่
เจ้าหน้าที่ด้านข้างของเรานะคะ ตรงนี้ มีที่ใส่ถุงสำหรับสามคนนะคะ ใส่อุปกรณ์ต่างๆนะคะ อยู่ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเป็น legroom ฝั่งนู้น เขาจะมีกล่องเอาไว้ใส่ของที่อยู่ด้านข้าง เอ้ย ด้าน ด้านหน้าของเขาค่ะ ด้านล่างนี่นะคะคือทีวีนะคะ วิธีการเอาออกก็คือจะมีปุ่มตรงนี้นะคะ ก็ให้เรากด กดปุ่มลงไปแรงๆนะคะ นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะปรับขึ้นมา แล้วเราก็จะมีจอทีวีนะคะ ส่วนตัวที่ดูได้ของเราเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงการ take off ก็ต้องเอาทีวีลงนะคะ เพื่อความปลอดภัยค่ะ ผ่านมาได้หนึ่งชั่วโมงนะคะ เขาก็เอาอาหารว่างมาเสิร์ฟนะคะ จะเป็นเหมือน
แซนด์วิช
แซนด์วิชนะคะ แล้วก็มี เอ่อ มีแอลกอฮอล์ มี red wine มีน้ำ มีแซนด์วิชนะคะ ให้เรานะคะ อันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ไฟนีนะคะเป็นเครื่องบินโบอิ้งเจ็ดเจ็ดเจ็ดค่ะ
Do you want
เราบินจากประเทศไทยนะคะ ผ่านอินเดียนะคะ แถวอินเดียมัมไบนี่นะคะ มัมไบมา แล้วก็เดี๋ยวจะผ่านดูไบเพื่อจะไปที่โดฮาเหลือเวลาในการบินอีกหนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ โอเค that's
Low fat.
oh fat okay this is a special menu
Yeah.
like a what what is called
Low fat meal.
Let it, how about this one?
Wait, uh, Blend meal.
Brand.
Blend meal.
สั่งอาหารพิเศษในในแอปเขานะคะ ในแอปที่เราจอง เดี๋ยวลองมาดูค่ะ ว่าของคุณตีใหญ่นะคะ เป็น low fat หน้าตาเป็นยังไงนะคะอันดับแรกเลยมีน้ำดื่ม มีผลไม้
โยเกิร์ตมา
โยเกิร์ต ขนมปังโฮลวีตแล้วก็อันนี้เป็นเมนูเมนเมนูก็คืออะไรอ่ะ โอ้โห
Low fat
อะไรจอยหนึ่งอ่ะ
ฮะจอย
น่าจะเป็นเนื้อวัวนะคะอ่ะลองชิมดูก่อนนะคะ นั่นคือ
เนื้อวัว
เนื้อวัวใช่ไหม อันนี้คือ low fat นะคะ นี่ก็คือ bread นะคะ อันนี้เป็นขนมปังปกตินะคะ มีเนยมาให้เหมือนกันนะคะ มีน้ำดื่มมาให้ตรงนี้ มีโยเกิร์ตแล้วก็มีผลไม้ แต่ต้องดูข้างในเนี่ยมันเป็นอะไร เป็นไข่ นี่ก็น่าจะเป็นเนื้อนะคะ
เนื้อเนื้อ
นะ แล้วก็เป็นไข่นะคะ อันนี้คือคือ อันนี้ก็คือ blend blend meal นะคะ blend meal blend breakfast ที่นี่เขาจะมีผ้ามาให้ มันจะคล้ายๆผ้ากันเปื้อนที่คอนะคะ ก็อย่าลืมเอามาลองไอ้ที่ตักด้วยนะคะเดี๋ยวเราลองชิมไข่ดูหน่อยนะคะว่ารสชาติเป็นยังไง อันนี้เป็นน่าจะเป็นไข่แหละเนาะอืม จืดๆ เหมือนไข่ เหมือนไข่แบบว่าไข่คนบ้านเราแต่ว่าไม่ไม่ใส่อะไร อาจจะต้องใส่เกลือ ถ้าคนชอบนะคะ แต่ก็โอเคแล้วเรากินได้โอเคค่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเนื้อนะคะแต่ต้องค่อยๆกินค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยได้กินเนื้อนะคะแล้วรสชาติก็โอเค ของคุณตีใหญ่เป็นไงโอเคอันนี้คือฟักทองนะคะ ฟักทองนึ่งแครอทกับมะละกอแก้วมังกรแคนตาลูป
Matter if it rains, I will love you every day.
นะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดู ห้องน้ำด้านท้ายเครื่องเนี่ยจะเป็นลักษณะยาวๆนะคะ ซึ่งว่าไปค่อนข้างสะดวกกว่าห้องน้ำตรงกลางเครื่องนะคะ เวลาเรา ปิดประตูเสร็จแล้วตรงนี้นะคะ เราล็อกปุ๊บก็จะติดไฟข้างบนเนี่ยค่ะก็จะติดนะคะ ด้านห้องน้ำข้างในนี่ก็จะมีตรงนี้นะคะ ก็คือมีแก้วให้เราสำหรับที่เราจะล้างมือหรือแปรงฟันด้วย อันนี้ก็เป็นน้ำยาล้างมือนะคะ โถส้วมตรงนี้ ส่วนตรงนี้ก็เป็นทิชชู่ให้เรานะคะ ด้านนี้ก็ เป็นที่รองก้นนะคะ ให้เรามาวางไว้ตรงโถส้วมได้ มีทิชชู่เปียกให้เราใช้เช็ด แล้วก็ตรงนี้ที่กดนะคะ ปิดฝาไว้แล้วก็ค่อยกดนะคะ ส่วนด้านนี้จะเป็นเวลาเราใช้ทิชชู่เสร็จเราก็เปิดตรงนี้นะคะเป็นถังขยะหรือว่าด้านนี้นะคะ เขาก็จะมีเป็นอันนี้เป็นน้ำหอมให้นะคะ ส่วนแปรงสีฟันเนี่ยบางบางสายการบินเขาก็จะมีแปรงสีฟันตั้งไว้ให้ตรงนี้แต่ว่าของกาตาร์เนี่ยไม่มี ห้องน้ำก็ค่อนข้างกว้างนะคะ เพราะว่าสังเกตดูเนี่ยมือเนี่ย ถึงเนี่ยก็คือสองฝั่งเลยนะคะนี่มือ
If you want to reset your watch, please note that there is a four-hour time difference between uh, Bangkok and Doha.
กำลังเดินไปนี้มันจะเป็นล็อกแรกของ Economic Class นะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าที่แรกนะคะก็คือ ที่ สิบหก นะคะ ที่นั่งก็จะเป็นลักษณะนี้ นะคะ นี่ค่ะ จะเป็นแถวเท่ากันนะคะ Thank you นะคะ Boeing เจ็ดเจ็ดเจ็ด สามร้อย อี อาร์ นะคะ บรรจุผู้โดยสารนะคะ มี Business Class ยี่สิบสี่ ที่นั่งนะคะ และก็จะมีเป็นของ Eco อีก สามร้อยแปดสิบแปด ที่นั่งรวมทั้งหมดนะคะ สี่ร้อย กว่าที่นั่งประมาณ สี่ร้อยสิบสอง ที่นั่งนะคะ ซึ่งก็เที่ยวลำที่เรามาเนี่ย บรรจุผู้โดยสารเกือบเต็มลำเลยนะคะ จะมีเหลืออยู่ประมาณน่าจะสิบกว่าที่นะคะ แล้วการที่เราได้นั่ง legroom เนี่ยก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็มันมีพื้นที่ดีมากเลยนะคะ การที่นั่ง legroom ก็คือที่ที่มีขายืดยาวได้ ซึ่งถ้าเราจะไปจองใน ในแอปเนี่ยเราต้องเสียเงินประมาณเที่ยวละประมาณเท่าไหร่นะ
สามพันสอง
สามพันสอง ก็บินเนี่ยเขาเขากำหนดไว้ว่า เจ็ด ชั่วโมงนะคะ แต่เมื่อกี้เนี่ยเราบินมาใช้เวลาประมาณ หก ชั่วโมง สิบห้า นาที หก ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะคะ
กัปตันตีนผี
ฮะ
กัปตันตีนผี
กับการเหยียบแหลกนะคะ แล้วก็นี่ก็คือกรุงโดฮา
โดฮา
Airport นี่ชื่อ Hamad International Airport นะคะ โดฮากับประเทศไทยเวลาต่างกัน สี่ ชั่วโมง ดังนั้นเนี่ยบ้านเราตอนนี้ เก้าโมงเช้า แต่ของเขาที่นี่เนี่ย ตีห้าเนาะ ตีห้าอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนแวะเที่ยวดูในสนามบินนิดนึงก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปดูเครื่องบินอีกลำหนึ่งนะคะ ที่เราจะไปจาก ที่โดฮานี่นะคะ จากฮาเมดเนี่ยนะคะ International Airport เนี่ย ไปที่เบอร์ลินนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ อะไรนะ Sleep and Fly นะคะ
Sleep and and Fly
คือถ้าใครอยากจะมาอาบน้ำเนี่ย ก็มาสามารถอาบที่นี่ได้ ยี่
นอนได้ นอนเป็นรายชั่วโมง
นอนได้ด้วยใช่ ก็คือถ้าอาบน้ำเนี่ย ยี่สิบสี่ ดอลลาร์ ถ้ามานอนเนี่ย เจ็ดโมงเช้าถึง ห้าทุ่มนะคะ ก็จะ สี่ ชั่วโมงที่ เจ็ดสิบหก ยู เอส ดอลลาร์ ถ้าเป็นตอนช่วง ห้าทุ่มถึง เจ็ดโมงเช้า ซึ่งช่วงนี้ หกโมงครึ่งอ่ะ ก็จะต้องอยู่เรทนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ อันนี้คือ ด้านนี้คืออัลมาฮา เลาช์ที่กาตาร์นะคะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่าเราจะสามารถเข้าไปข้างในได้ไหม เพราะว่าเขาบอกว่าในนี้มีที่อาบน้ำ ซึ่งจริงๆเราอยากจะหาที่อาบน้ำ แล้วเราก็ดูว่ามีสถานที่ไหนที่เป็น Public ที่เราไม่ต้องเสียตังค์ไหม แต่เท่าที่ถามดูทุกที่ก็จะเสียตังค์ เราจะเข้าไปดูนะคะ Onyx Lounge นะคะ ซึ่งเป็น Lounge ที่มีระดับระดับของทางสนามบิน Hamad International Airport นะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดู Facility หรือสิ่งอำนวยความสะดวกใน Lounge เพื่อที่เราจะคอยเพื่อจะต่อเครื่องบินนะคะ ไปที่เบอร์ลินของเรานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูห้องน้ำก่อนนะคะ ว่ามีอะไร และจากนั้นเดี๋ยวเราจะพาไปดูลายอาหารค่ะ ว่ามีอะไร ไป อยากรู้ไหม เดี๋ยวตามไปดูค่ะ นี่นะคะห้องน้ำนะคะ โอเค มีห้องน้ำ และนี่ก็คือ โอ้ มีห้องอาบน้ำด้วย Woman Shower นะคะ มีผ้าเช็ดตัวให้คุณด้วยนะคะ แล้วก็มีนี่ หอมด้วย โอ้ย มีแชมพูสระผม มีครีมนวด มีโลชั่นหอม มีหนึ่งห้องนะคะ มีสองห้อง โอเค อันนี้ โอเค อันด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำนะคะ จะเป็นห้องน้ำ โอ้ดี ดี ห้องน้ำเป็นไงคุณตีใหญ่
ดีมากเลย
ดีมาก
เขาบอกอัปเกรดบอกว่าพรีเมียมพรีเมียมกว่าฝั่งนู้น
แล้วเราต้องเสียตังค์ไหมเนี่ย
ไม่ต้องเสียก็เราใช้
เอาเอา
Dragon Pass ไง
นี่ก็คือบัตร Dragon Pass นะคะ แบบนี้นะคะ หน้าตาคล้ายนี้ นี่ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ Priority ค่ะนี้นะคะ เป็นบาร์แอลกอฮอล์ต่างๆรวมถึง
Come on over if you wanna have a good time.
โจ๊กใช่ไหม
No more playing round, boy, now's the
ด้านนี้เป็นนม โอ้ย ใส่เหมือนบนเครื่องบินเล็กนี่
Across the line.
แหละ
Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine.
และนี่ก็ห้อง แอร์นะคะ เราก็ดูกฎนะคะ
Come on, let's let our mind and bodies intertwine.
ให้เรา กดดู ก็มีทั้ง อเมริกัน
Come on over if you wanna have a good time.
มัฟฟิน มัฟฟินต่างๆนะ คะ
Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine.
มีขนมปัง มี ชีส
Come on over if you wanna have a good time.
มีบลูเบอร์ รี่นะคะ โยเกิร์ต
Show me what's inside that soul, I'll let you feel mine.
ข้าว โอ๊ตและครีม ด้านนี้นะคะ คุณก็มีน้ำอัดลม นี่ค่ะดูโอเค ด้านนี้คือ Almaha Lounge นะคะเมื่อกี้เราอยู่ตรงข้ามก็คือ Onyx Lounge ที่เขาบอกว่าอัปเกรดให้เราแต่เราแอบเข้าไปดูแล้วว่าเราก็มันมันเหมือนกันนะคะในความคิดของเรานะคะ ก็เพื่อนๆถ้าเกิดได้มีโอกาสมาก็ลองมาส่องดูก็แล้วกันนะคะ นี่ก็กำลังจะขึ้น ต่อไปที่เบอร์ลินนะคะ ตอนนี้คนก็เยอะมากเลย คาดว่าลำนี้คนน่าจะแน่นอีกแล้วค่ะ อันนี้คือ Business Class นะคะ และนี่คือประตูทางออกที่ของเราที่สิบสองนะคะ ด้านนี้อันดับแรกเลย ได้ยินเสียงแต่
Captain Crew on board for departure.
ก็
ตอนนี้เป็นสิบโมงนะคะ เขาก็เริ่มเสิร์ฟอาหารนะคะ ของคุณใจตีใหญ่ ของคุณตีใหญ่นะคะ low calorie น่าจะเป็นไข่ขาวหรือเปล่า ผักโขม เห็ดนะคะขนมปังเหมือนกัน น้ำส้มขอต่างหาก อันนี้ผลไม้ แล้วก็ แล้วอันนี้น่าจะเป็นโยเกิร์ตเนาะ ของเราก็มีแกงคล้ายๆแกงแกงเขียวหวานไก่อะ green curry แล้วก็ข้าวนะคะ แล้วก็ขนมปัง ก่อนอื่นเลยต้องเอานี้ออกมาก่อนนะ มันใช่ไข่ขาวไหม โอ้ดีอะ low calorie จริงๆด้วย เขาอาหารพวกเนี้ย อาหารพวกนี้เขามีให้เราเลือกตอนที่เรากดจองนะคะ แล้วเขาก็ให้เราเลือกนะคะ อันนี้นะคะมันจะคล้ายๆเป็นครีมหวานๆนะคะ มันไม่ใช่เป็นข้าวโอ๊ตแต่ของคุณตีใหญ่เนี่ย หมดไปแล้วเนี่ยเป็นข้าวโอ๊ตนะคะ อันนี้จะจืดมากเลย นี่นะคะ เอามากินกับของเราอันเนี้ยหวานหวานหอมคาราเมลหวานหวานอร่อยนี่อีกประมาณชั่วโมงครึ่งจะลงแล้วนะคะ นี่เขาก็แจกขนมขนมแบบนี้นะคะป๊อปคอร์นกับคิทแคทก็ได้กันมานะคะ เก็บไว้
The local time now is uh, twelve fifteen.
Twelve five zero. Uh,
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังบิน กำลังจะเข้าไปที่เบอร์ลินนะคะเหลือเวลาอีกประมาณ สี่สิบ นาทีนะคะ บินนะคะเขาจะบินมาจาก กรุงโดฮา ขึ้นไปทาง ตะวันตกเฉียงเหนือนิดนึงนะคะ แล้วก็จะผ่านไปที่ ฮังการีนะคะ แล้วก็จะมาบรรจบที่เบอร์ลินค่ะ นี่นะคะ อีกไม่นานนะคะ นี่คือเส้นทางของ ลำนี้ที่เรานั่งเป็น Boeing เจ็ดแปดเจ็ดขีดเก้า นี่นะคะที่นั่งของเรา ตอนนี้เรานั่งตรงนี้นะคะ หน้าจอของเราก็กว้างพอสมควรนะคะ นี่หน้าจอมีหนังอะไรให้ดูที่เบาะนะคะ สามารถปรับได้ด้วยนะคะ นี่ นี่ก็คือเบาะของเขานะคะ ก็ค่อนข้างโอเคนะคะค่อนข้างกว้างขวาง แล้วนะคะ ที่สนามบินแบรนเดนบูร์กประเทศเบอร์ลิน <laughs> ประเทศเยอรมันนะคะ กรุงเบอร์ลินประเทศเยอรมันนะคะ เราเดินทางมากับสายการบินกาตาร์นะคะ โดยเรามีสอง flight flight แรกจากกรุงเทพมาที่โดฮาใช้เวลาไปหก ชั่วโมงประมาณหกชั่วโมงครึ่งนะคะ ไม่ถึงเนาะ ประมาณหกชั่วโมงเนาะ เพราะว่ากัปตันเร็วมาก แล้วก็จากที่โดฮา มาถึงที่นี่ใช้เวลาไปห้าชั่วโมงสี่สิบนาทีนะคะ แล้วเรารวมเบ็ดเสร็จเราบินนะคะ ก็ประมาณสิบสองชั่วโมง และแวะพักอีกสี่ชั่วโมง รวมเบ็ดเสร็จการเดินทางวันนี้เหนื่อยมากเลย ทั้งหมดประมาณสิบห้าชั่วโมงนะคะ แล้วเราก็ถึงแล้วค่ะ อุณหภูมิที่เพื่อนๆได้เห็นนะ วันนี้ก็คือ สิบแปด องศานะคะ การเดินทางของเรากับสายการบินกาตาร์ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่ประทับใจอีกแบบนึงนะคะ แต่จะบอกว่าเมื่อกี้ที่ตรวจคนเข้าเมือง จะขอบอกว่าถามคำถามเยอะมากค่ะ ว่า มา ไม่ได้ถามว่ามาทำอะไร
ขอตั๋วด้วย
อ่า คือถามว่า อยู่ที่นี่กี่วัน และจะไปไหนต่อ
กลับยังไง
อ่า จะไปไหนต่อ ขอดูไปเราบอกว่าไปปาร์ค ขอดูตั๋วการเดินทางว่าไปรถบัสหรือรถไฟ เสร็จแล้วเราก็ให้ดูโปรแกรมเลย เพราะว่าเราตั๋วเราอยู่ใน เราอยู่ในกระเป๋าที่ยังเรายังไม่ได้มาเอา เสร็จแล้วเขาก็ถามอีกว่า ขอดูตั๋วขากลับอีกต่างหากนะคะ เพื่อนๆ อันนี้ก็บอกเพื่อนๆไว้นะคะ เผื่อเจอถามนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ก็ ขอ จบรีวิวการเดินทางกับสายการบินกาตาร์ แค่นี้นะคะ ตอนนี้ก็มารอรับกระเป๋าด้านหลังนะคะ คนก็รอเยอะเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะ ดีใหญ่บ๊ายบาย
บี หนึ่ง
อืม
บี หนึ่ง